วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชา
นี่อาจเป็นสภาพแวดล้อมที่คนไทยต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในรุ่นลูกหลาน หากปล่อยให้ปัญหาขยะและน้ำเสียชุมชน หมักหมมและสะสม จนเป็นเชื้อร้ายแก่สิ่งแวดล้อม ดังความหวังของปวงประชาที่ประทานจากฟากฟ้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความสนพระราชหฤทัยในเรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ทรงเล็งเห็นว่ากลไกธรรมชาติช่วยธรรมชาติเป็นทฤษฎีอันทรงคุณค่า และต้องการพระราชทานแนวพระราชดำรินี้แก่ชาวไทยเพื่อการพลิกฟื้นธรรมชาติอย่างยั่งยืน ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า ปัญหาสำคัญคือเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องน้ำเสียกับขยะ ได้ศึกษามาแล้วเหมือนกัน ทำไม่ยากนัก ในทางเทคโนโลยีทำได้แล้ว ในเมืองไทยเองก็ทำได้ เดี๋ยวนี้กำลังคิดอยู่ จะทำ แต่ติดอยู่ที่ที่จะทำ
ดิฉันนางทิพรัตน์วงกาใส สถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยแก้วิกฤตแก้เมือง ที่ได้ทำงานเพื่อแก้ปัญหาแก้วิกฤตแผ่นดิน ต้องการถวายงานในเรื่องพ่อคือน้ำ แต่น้ำเป็นพิษและภัยกับมนุษย์ มองไปคลองไหนจะเห็นน้ำเป็นสีดำ ขอความร่วมมือ และขอความกรุณาคือหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันอนุรักษ์มาช่วยกันแก้วิกฤตเพราะขณะนี้น้ำตามลำคลองมองไปคลองไหนจะเป็นสีดำหมดแล้วในคำว่าพ่อคือน้ำมันเป็นน้ำที่ดำตัวดิฉันเองและทีมงานไม่อยากเห็นสิ่งที่เป็นสีดำแม่น้ำลำคลองซึ่งมนุษย์เราทุกคนเป็นคนกระทำกลายเป็นน้ำสีดำกลายเป็นน้ำสกปรกมีเชื้อโรคทีมงานสถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่วยแก้วิกฤตแก้เมืองและทีมกลุ่มอื่นๆต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้ตรงประเด็นโดยการนำธรรมชาติจุลินทรีย์สมุนไพรมาบำบัดน้ำจะใสสิ่งที่ได้ทดลองมาแล้วไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงอย่างเช่นวัดธรรมกายบึงหนองโคตรที่มีน้ำเน่าเสียพวกเราใช้ธรรมชาติบำบัดก็คือใช้ก้อน KM บอลมาโยนแล้วก็ฉีดพ่นทำให้น้ำนั้นกลับใสขึ้นเพราะนั้นในคลองในกรุงเทพมหานครดิฉันและทีมงานอยากจะช่วยแก้วิกฤตโดยการใช้สมุนไพรมาบำบัดจะใช้สารเคมีไปบำบัดก็ไม่จบเพราะฉะนั้นก้อนสมุนไพร KM บอลนี้เป็นก้อนที่พวกเราทำขึ้นจากสมุนไพรจากจุลินทรีย์คัดสรร มีออกซิเจนเพิ่มขึ้นทำให้น้ำใสและจะมีกลุ่มแลคโตบาซิลลัสฆ่าเชื้อโรคกลุ่มยีสต์ทำให้น้ำเน่าเหม็นหายแล้วก็เขาจะคายออกมาเป็นออกซิเจนทำให้น้ำใสจึงอยากจะวิงวอนอยากจะขอความร่วมมือในการแก้ปัญหาปลายเหตุก็คือทำให้น้ำใสก่อน แล้วขบวนการที่จะมาแก้วิกฤต การนำสมุนไพรจุลินทรีย์มาบำบัดต้องใช้ความเข้มข้นสูง เชื้อโรคเพราะความเข้มความเสียของน้ำมีมาก การที่จะแก้ปัญหาที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ก็แก้ปลายเหตุแก้แล้วก็ไม่ได้ผลเพราะว่าความเข้มข้นของของเสียมีมาก
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียมหวนคิดคิดแล้วขมขื่นฝืนใจเจียมเคยโลมเรียมเลียฟัง มาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยโพรดเคยพร่ำทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเราร้องก้องอยู่แววแววเจ้าหู ว่าขวัญชูเจ้ายังคอย
เน่ามาจากครัวเรือน มาจากโรงแรม มาจากร้านอาหาร มาจากน้ำทิ้ง ไหลลงคลอง ทีนี้คลองธรรมชาติถูกทำลายคือว่าถูกทำลายเพราะอะไร เพราะประตูกทมเนี่ย
กั้นไว้
กั้นไว้ กั้นเพื่ออะไรแล้วกัก และก็ขังไว้อย่างนั้น น้ำเน่า ยุงลายไข้เลือดออก สะสมเน่าทั้งเมืองเลยตอนนี้
ขณะที่ผู้คนที่ใช้ชีวิตริมคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งเห็นสภาพน้ำเน่าจนชินตาไปแล้ว เช่นเดียวกับคนกทมบางส่วน อยากให้จับคนทิ้งขยะลงคูคลองอย่างจริงจัง และมีมาตรการที่เข้มงวด ขณะที่วิธีแก้ไขทำได้ไม่ยาก หากยึดตามแนวทางพระราชดำรัสปล่อยน้ำดีจากแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักมาไล่น้ำเสียออกจากแหล่งชุมชนในเมือง ผ่านคลองสาขาทั้งคลองบางเขน คลองบางซื่อ คลองแสนแสบ คลองเทเวศ และคลองบางลำพู พร้อมเปิดปิดประตูควบคุมการรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงน้ำขึ้นและระบายออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงน้ำลง ก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำได้ดีมากขึ้น
อยากให้มีคนที่ทำดี มากมายยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำดีโปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।